สวัสดีครับ วันนี้เรามาอัปเดตอาการของน้องน้ำตาลนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ น้องน้ำตาลเป็นยังไงบ้างวันนี้
ก็กินข้าวได้ค่ะ เพราะว่าใส่น้ำเกลือนะคะ แต่ว่า2 วันนี้เรากินข้าวไม่ได้
ใช่ไหมอาการดีขึ้นตามลำดับใช่ไหมเบื้องต้น
ได้อยู่ค่ะ
ปกติหมดเนาะ
ปกติ
ปกติหมดเลยนะครับ อันนี้ก็ เมื่อกี้คุณหมอก็เข้า มา
ยาเต็ม
ให้ยาเต็มแก้วเลยนะครับ เพื่อที่จะให้ ได้น้องได้พักผ่อนนะครับ ทุกคน อันนี้ก็เจาะไปกี่รอบแล้ว
4 รอบ
เจาะไปทั้งหมด4รอบนะครับ แขนฝั่งนั้นอีก2ฝั่งนี้ก็อีก2 รอบนะครับ
วันนี้ก็ 2
บอกเลยว่า ป่วยรอบนี้อย่าป่วยอีกเด้อ
เพราะว่าแต่ว่าตรวจหลายทุกอย่างเลย
ใช่ไหม
สแกนสมองก็พบ อะไรตรงข้างขวา แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะแจ้งวันที่ออก แล้วก็สายตาก็เสีย
อ๋อ
หูก็ หนวก
เป็น side effect
ใช่
จากแสงใช่ไหมที่เขาบอก
ใช่ค่ะ
แล้วก็แสงที่มันทำให้หนึ่งจอม่านตา นะครับส่งผลไปต่อระบบประสาทด้วย
ค่ะ ใช่ แล้วก็ หมอจะออกใบสั่งงดแบบงดแสงประมาณ1 อาทิตย์
อ๋อ
ถ้างดไม่ได้ก็จะเอาอะไรมาปิดตา
ช่วงนี้ก็คืองดแสงก่อน
ใช่ ถ้า
ก็คือ
หมอจะนัดอีกอาทิตย์หนึ่ง มาตรวจตาอีก ถ้าสมมติว่ายังไม่ดีขึ้นจะใช้ที่อันนี้ตาให้
ที่ปิดตาให้นะครับ
ขนาดแสงอันนี้ก็ได้ไม่เกิน15 นาทีหมอบอก
ก็คือปิดแล้วก็ค่อยเปิดเป็นไฟหลอดนั้นแทน
ใช่เพราะว่าต้องปิดนะคะ
เป็นไฟหลอดนั้นแทน
เพราะว่า
อันนั้นก็
หลับเลย
หลอดนั้นก็คือสลบไปแล้วนะ <laughs> หลอดนั้นก็คือหลับไปแล้วนะครับ
เพราะว่าบางคนเขารอหนูอัปเดตอาการ เพราะว่า
อืม
ก่อนหน้านี้ไม่มีแรงนะคะ พอพี่อุ้ยมาก็ได้กินข้าว
อืม
ก็เลยมีแรงพูด
คนถามเยอะมาก
ใช่ ก็ เบื้องต้นไมเกรนอยู่แล้วนะคะแต่ว่าอันนี้มันตรวจละเอียดเกี่ยวกับระบบสายตา
ครับ
ถ้าไม่งดแสงอ่ะ ก็จะเป็นหนักกว่าเดิม
อืม
มันจะเกี่ยวกับเส้นเลือดในสมอง
อ
ต้องงดืแสงประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ
ม
คืองดต้องงดเลย หมายถึงว่าแสงไฟอะไรเงี้ย ก
ก็คืองดเล็ย
คือประมาณ15 นาทีได้แค่15 นาที
ได้แค่นี้นะครับ
ไม่งั้นมันจะเข้าไปในนี้นะคะ
ในสมอง เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ก็ดูอาการกันต่อไปนะครับ ว่าพรุ่งนี้จะ
วันนี้วันที่2
วันนี้วันที่2นะครับ ดูว่าพรุ่งนี้จะได้ออกไหมก็รอดูอาการอีกทีนึงนะครับ อันนี้ก็ เข้าน้ำเกลืออยู่เนาะ
ใช่
เจาะไปทั้งหมด4ครั้ง
สี่ครั้ง
ฝั่งนั้น2ฝั่งนี้2เมื่อกี้ก็มาเจาะใหม่เพราะเนื่องจากว่าปวดแผลนะครับ
ถ้าแตกอีกก็ครั้งที่ห้า
เนาะถ้าแตกอีกก็คือเจาะตรงหน้าเท้านะต
น่าจะตรงเท้าแต่ว่าหนูไม่อยาก
รงเท้าแล้วนะก็คือเพราะว่าเลือดก็คือที่เจาะก็คือไปหมดแล้วบวมหมดแล้วเนาะ
มันหมดมันไม่มีที่เจาะแล้ว
นะครับเดี๋ยวให้น้องพักผ่อนนะครับอันนี้ก็มาอัปเดตอาการเบื้องต้นนะครับ
ค่ะ อันนี้พี่อุ้ยกับแม่นกมาเยี่ยมนะคะ
ใช่
ส่วนพี่บิ๊กก็ทักมาหาตลอดนะ
นอกไปแล้วครับ
แต่แบบบางคนอะว่าพี่บิ๊กทักมาตลอดอยากได้อะไรก็ทักหาพี่บิ๊กเลยอะไรอย่างงี้
ผู้ใหญ่บ้านก็ทักมา
ใช
ถามอาการเรื่อยๆนะครับ
่ พี่ก็ทำงานเนาะ
ใช
มีแต่พี่อุ้ยที่อยู่บ้านแต่พี่อุ้ยก็ทำงานเหมือนกันงานก็ยุ่ง
่ ใช่อันนี้ก็แวบออกมานะครับหาน้องมา
แล้วมา เพิ่งว่างเนาะพี่อุ้ยเพิ่งว่าง
ใช่เพิ่งว่างนะครับโอเคนะครับอัปเดตอาการเบื้องต้นประมาณนี้ครับผม
บ๊ายบายค่ะ